สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง ช่วงแรกเป็นการตัดมาซ้ำพี่น้อง ตอนนี้การการซ้ำ สาธิตการซ้ำพี่น้องอันดับแรกเฮา กิ่งไงแบบนี้เขาต้องแช่น้ำไว้หนึ่งชั่วโมงพี่น้องอันนี้ตอนนี้แช่น้ำไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วใบ เอาออกเอาออกเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องเพราะว่าใบ เขาจะคายน้ำไหลหันเฮาเก็บใบไว้หลาย เขาจะคายน้ำไหลระบบรากที่ดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงใบว่าท่านทำให้ต้นตายเลยพี่น้องการตอน ต้นไงสาสาเหตุการตายคือการขาดน้ำพี่น้อง เกษตรหมูเลยพันแนะนำคือแช่น้ำไปก่อนขั้นตอนต่อไปคือพี่น้อง ครับยกขึ้นมา พี่น้องเลย เดี๋ยวหมิดเดี๋ยวผ่า ระบบรากเขาเริ่มแข็งแรงแล้วพี่น้องอ๋อนี่ครับระบบรากแข็งแรงเขาตอนระบบราก ตอนได้ใช้เวลาสองเดือนในการตอนพี่น้อง ก็เขาที่มีระบบรากแข็งแรง นี่ครับ นี่คือการระบบรากแข็งแรงพี่น้อง ใบเขาสีหน่อยพี่น้อง กับใบเขาสีหน่อย ต่อไปเป็นการทำพี่น้องนี่ครับการแช่น้ำไป เขาสิอุ้มน้ำดีๆพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปแบกพี่น้องนักแห้ง ใส่ถุงเบอร์ง่ายพี่น้องมามาพี่น้อง พี่น้อง ลงไป ลงไป นี่ครับ เอาใส่ถุงเบอร์ไง ปิดไว้เพราะดินมาไหม ดินต้องเป็นดินร่วนผสมกี่เท่าแกบพี่น้อง หรือผสมแกบพี่น้อง นี่เตือน ใส่ดิน ยัดดินให้แน่นนะพี่น้อง ยัดดินให้แน่น การทำกิ่งไงต้องพิถีพิถันพี่น้อง ดินต้องให้ลงพื้นให้เต็มพี่น้องถ้ามีช่องว่าง ระบบรากเขาอยู่เดินบนพี่น้องนี่ครับ รากเขาจะแข็งแรงเนี่ย เอาดินยัดลงไปตรงนี้ ไป นี่คือว่าเขาอัดดินได้เลยพี่น้อง ดินต้องอัดอัดถึงตูดให้แน่นพี่น้อง จะให้มีช่องว่าง แต่สิประมาณนี้แล้วพี่น้อง ไป ไป เอาน้ำหดพี่น้องตอนนี้ไปก็ ต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้ต้นแรก เรียบร้อยพี่น้องก็ไปรดน้ำใช้เวลาอีกเดือนหนึ่งส่งได้พี่น้องต้นละห้าพันห้าพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง